สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เดี๋ยวแนะนำเกี่ยวกับ hand tool ในราคาประหยัดของไทยคอมพิวเตอร์ดูบ้านนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 นะครับ ก็อาจจะต้องอยู่บ้านกันบ้าง แล้วก็ทำงานไม้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันครับว่าผมจะมีแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์งานไม้ในกลุ่ม hand tool ที่ราคาประหยัดกันนะครับ สำหรับในกลุ่ม hand tool เนี่ยที่เป็นกลุ่มนำเข้าของไทยคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ อย่างเช่นค้อนเนี่ยนะผมมี 3 ไซส์ แต่ค้อนไซส์นี้ยังเหลืออยู่ 350 นี่ก็เป็นค้อนไม้นะครับไม้บีดนะครับโอ้จะมีทั้งหมดเนี่ยจะมีลดราคาทำโปรกันด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอาไว้ ตอกสำหรับซีลนะครับค้อนไม้เนี่ยกัน ด้ามซีล เสียหายหรืออะไรอย่างนี้นะครับ สำหรับสิ่วเนี่ยอันนี้เป็นสิ่วที่ของเรากลุ่มประหยัดนะครับ เกรดคุณภาพปานกลางไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็เรียกว่าใช้ได้นะครับ กลุ่มนี้ราคาอย่างเนี้ยฮะ6 หุ่น170 บาทนี่ฮะไล่มาเรื่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่100 บาทนะครับ2หุ่นนะครับ มีทั้งหมด 7 ขนาดราคารวมกันเนี่ย1,100 เดี๋ยวเราผมจะมีลดราคาอีกเดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ แต่ถ้าอยากจะให้คุณภาพท่านบอกว่าอยากได้คุณภาพดีกว่านี้มีครับเนี่ยครับเป็นของไอวินหรือว่าเออร์วินเราเนี่ยครับก็จะเป็นเกรดที่ดีขึ้นมาเลยนะครับ เนื้อเหล็กก็จะแข็งกว่านะครับ แต่ราคาอาจจะสูงขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะครับ เราก็มีทางเลือกให้ท่านเหมือนกันนะครับ หรือว่ากบไม้เนี่ยแต่ตอนนี้กบไม้เราหมดนะครับ เป็นกบที่เรานำเข้าจากจีนนะครับ งานก็เรียกว่าไม้เป็นไม้โอ๊กหรือว่าไม้แอดเนี่ยนะครับ งานเขาก็เรียกว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ลองใช้ดูใช้ได้ดีจริงนะครับ ใช้ได้จริงนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเรียกว่าถูกมากก็เลยหมดไปก่อนเลยนะครับ แต่เดี๋ยวคิดว่าอนาคตผมจะเอามาอีกสักล็อตหนึ่งนะครับสำหรับกบไม้นะครับ มีทั้งหมด 3 ไซส์ที่เห็นในภาพเลยนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่มเลื่อยกันบ้าง กลุ่มเลื่อยเนี่ยตอนนี้ที่ขายดีก็เป็นกลุ่มเลื่อยญี่ปุ่น กลุ่มเลื่อยญี่ปุ่นที่เป็นกลุ่มราคาประหยัดเนี่ยนะครับ320 บาทนะครับของเรา อันนี้ต้องยอมรับว่ามาจากจีนนะครับ แต่ถามว่างานกับ คุณภาพนั้นกับราคานั้นก็ไม่ได้ ขี้เหร่เลยนะครับ มีอะไหล่ใบอะไหล่ขายด้วยครับใบอะไหล่ก็ถูกลงไปอีก นี่ทำด้ามเองก็ใช้ได้นะครับเลื่อยอันนี้เลื่อยหยาบเลื่อยละเอียดนะครับ ใช้ได้ครับ หรือว่าท่านใดบอกว่าอยากจะได้คุณภาพที่ดีกว่านี้ล่ะมีนะครับ มีก็คือจะเป็นของ Made in Japan เลยนะครับ จะเป็นกลุ่มที่เป็นเนี่ยแหละครับเราของท่านเอง แล้วจริงๆมีในคลิปก็มีนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยด้ามหวายด้ามพลาสติกนะครับ แล้วก็ตามในรูปที่เห็นนั้นมีมากมายนะครับ แล้วก็มีใบอะไหล่ให้ด้วยนะครับ ครับอย่างตัวนี้ของเคียวบูชุนะครับ ราคาก่อนหน้านั้นผมขาย980แต่ราคาตอนนี้ลดลงอีกนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ท่านได้ใช้ของดีในราคาย่อมเยานะครับเดี๋ยวดูงานนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับงานสวยมากงานละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อยด้วยเลื่อยญี่ปุ่นของจีนเนี่ยแหละครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ครับเสียงดีครับ ใช้ได้นะครับราคา320แต่ถ้าจะเอาของญี่ปุ่นเลยก็มีนะครับ เห็นไหมครับก็ง่ายได้นะครับเนี่ยฮะ แนวก็ตรงเรียบนะครับ ครับหรืออันนี้จะเป็นเลื่อยบ้านเราก็เลื่อยปันต่อนะครับเนี่ยผมขาย280มีเนี่ยตัวบล็อกก็เป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าเลื่อยนี่ตัวเลื่อยไม่ใช่ของเขานะครับแต่เลื่อยจะเป็นตัวเล็กกว่า ลักษณะการใช้ข้อได้เปรียบถ้าเราตัดใช้ไฟฟ้าได้ไหมได้แต่ว่าบางทีเราตัดไม้เล็กๆอย่างเงี้ยอันตรายใช่ไหมนะฮะก็จะทำให้การทำงานคนเดียวแล้วก็หรือว่าอยู่ในที่ เงียบๆอย่างเงี้ยตัดทำไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมฮะ ก็ทำงานได้เนี่ยฮะอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ hand tool ทำเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยฮะก็ปลอดภัยนะครับบางทีให้งาน ครับหรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นปากกา Hand Screw Wood Clamp มี3ไซส์3ขนาดนะครับอันนี้ผมหยิบมาตัวอย่างอันหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแต่จริงๆเมืองนอกเนี่ยเขาใช้กันเยอะอย่างช่วยพวกฝรั่งเนี่ยนะครับใช้สมมุติเราจะอัดแค่ไม้กลมๆอย่างเงี้ยอัดเข้าไปกับพื้นเนี่ยถ้าเกิดเป็น clamp F clamp ธรรมดาทำไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นตัว Hand Screw Wood Clamp เนี่ย ล็อกได้สบายนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเนี่ยผมล็อกให้ดูเนี่ยฮะ อยู่แล้วนะครับเนี่ยแน่นไหมแน่นนะครับเนี่ยฮะ แต่ถ้าเป็น F clamp ธรรมดามันจะกลิ้งหนีนะครับอย่างเงี้ย หรือว่าอัดเต็มหน้าเห็นไหมครับเนี่ย เป็นการสาธิตการใช้ Hand Screw Wood Clamp ไปในตัวนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะอัดเต็มหน้าเลยนะครับอย่างเงี้ยฮะแข็งแรงครับ ทำเป็นตัวตั้ง stopper jig ชนเนี่ยก็ทำได้หรือว่าจะอัดไม้อย่างเงี้ยฮะหน้า ครับสำหรับกลุ่มหินลับเนี่ยนะครับตัวนี้จริงๆเป็น made in ไต้หวันนะครับอย่างเงี้ยฮะครับสำหรับตัวนี้รหัส 90477 นะครับตัวนี้ราคา550ก็ไม่แพงนะครับแถมตัวตั้งหินตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับโดนน้ำไม่เป็นไรฮะเลื่อนได้ล็อกนะครับเนี่ยฮะ ก็ล็อกนะครับแล้วก็มีน็อตหางปลาให้นะครับล็อก สำหรับตัวนี้มี3ขนาดนะครับมีเบอร์150 220แล้วก็400นะครับราคา620เดี๋ยวเรามีโปรให้ด้วยนะครับในเซ็ตนะครับ3ขนาดนะครับ3ความหยาบนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คู่กับตัวจิ๊กรับใบกบตัวนี้เห็นไหมครับราคาประหยัดมาก380 บาทนะตรงนี้เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับก็จะวิ่งไปทองเหลืองก็จะดีข้อดีคือไม่เป็นสนิมนะครับอย่างเช่นเราจะรับใบกบนะครับเราเคาะออกเคาะท้ายนะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะถ้ากรณีรับใบกบหรือว่าถ้าเป็นสิ่วอย่างที่ผมกล่าวมาจากเมื่อกี้นี้นะครับถ้าสิ่วมาจากโรงงานนะครับ ความคมนะครับเขาจะสู้เรารับด้วยหินกลุ่มพวกนี้ไม่ได้นะครับถ้าสิ่วที่มีหน้าแคบก็ใส่ไปด้านในนี้นะครับเห็นไหมครับท่านอันนี้หน้าแคบนะครับก็จะวิ่งไปอย่างนี้นะครับ ส่วนองศานะครับองศาก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสอดลึกสอดถ้าสอดลึกก็องศาชันมากนะครับ ออกไปไกลก็แนอนก็คือองศามี low angle อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่องศานี่คือ ยาวสั้นนะครับเราตั้งเอาตามนี้นะครับ ทีนี้ว่าถ้าเป็นใบกบนะครับใบกบก็จะมีความกว้างใบกบก็ล็อกนี่เลยนะครับใบกบก็ล็อกด้านบนนะครับหมุนเข้านะครับก็จะวิ่งเข้าอย่างเงี้ยฮะ ก็แค่เอาแค่ตึงๆมือนะครับประคองแล้วก็ ล็อกการตั้งเหมือนกันนะครับถ้าสมมุติเราวางดูนะครับองศาได้ไม่ได้ยังไงแล้วเอาองศาเก่าเขาก็ได้แล้วเราก็วิ่งอย่างเงี้ยฮะ สมมุติได้อย่างนี้เราก็เนี่ยครับได้แล้วเราก็ล็อกเลยนะครับ ครับสำหรับ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มกากเพชรนะครับข้อดีคือว่าไม่มีขี้โคลนนะครับแล้วก็ไม่สึกนะครับแล้วหลุมตรงนี้ก็คือให้ขี้เหล็กนะครับลงไปนะครับ เป็นการระบายนะครับถ้าเราใช้น้ำเป็นตัวหล่อลื่นนะครับหรือว่าจะใช้น้ำมันก็ได้นะครับแล้วแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะรับน้ำนะครับ บางทีท่านหน้าโต๊ะท่านทำเป็นช่องนี้ก็ดีนะครับอันนี้บังเอิญว่าเป็นช่องเราเตอร์นะฮะอันนี้ผมจะลองหนีบงานนะครับ นะฮะแล้วก็เอาหัวนะครับง่ายดี อย่างนี้ครับ ครับทีนี้เราก็มาตั้งมุมที่เราจะรับเนี่ยฮะเห็นไหม ถ้าอย่างนี้ยังไม่ได้ก็ถอยถอยถอยมาอีกนะครับ ผมจะใส่น้ำลงไปนะครับ เป็นตัวช่วย ทำให้การรับนั้นง่ายขึ้นนะครับ การรับเนี่ยมีหลายแบบจะรับแบบวนก็ได้นะครับ ผมเห็นบางทีฝรั่งเขาก็รับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านถนัดเลยนะครับกดแล้วก็สไลด์ไป หรือว่าถ้าจะวิ่งไปอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะวิ่งไปบนหินเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ระยะสโตกสั้นๆนะครับรับไป นะครับพวกขี้กบ ขี้เหล็กนะครับก็จะลงไปในช่องตรงนี้นะครับ เป็นการระบายด้วยนะครับระบายขี้ ถ้าท่านเป็นอะคริลิกหรือว่าผิวกระจกก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นฟอร์เมก้านะครับ เห็นไหมครับเริ่มเห็น สีของเหล็กโดนทั่วหน้านะครับก็รับไปนะครับในระหว่างรับก็อาจจะ ใช้น้ำช่วยนะครับ ครับลูกกลิ้งที่เป็นทองเหลืองนี่ก็จะหมุนไปนะครับอย่างเงี้ยฮะ ถ้าเราหมุนนะครับเนี่ยหรือว่าจะใช้นิ้วกดอย่างเงี้ยครับมีน้ำหนักดีก็ได้นะครับเนี่ยฮะ เอาครับก็เริ่มโดนทั่วหน้าแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเบอร์ละเอียดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นทำชั่วคราวนะครับสำหรับตัวแป้นรับเนี่ยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาใช้สีเหลืองสีเหลืองก็คือเบอร์220นะครับ ครับมุมก็เป็นมุมเดิมนะครับเพราะความหนาของหินเนี่ยเท่าเดิมนะครับ เริ่มคมแล้วนะครับความรู้สึกเริ่มบาดมือแล้วครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็คือเบอร์ละเอียดสุดก็คือเบอร์400นะครับ เบอร์นี้นะครับผมว่าสำหรับผมนะครับผมว่าเบอร์400เมื่อกี้จบที่เบอร์นี้ก็น่าจะคมแล้วสำหรับ ช่างไม้รุ่นผมนะครับแต่ว่าบางท่านเนี่ยต้องการความกริบเลยก็ว่าไปครับเพราะตอนนี้มีพวกกลุ่มหินละเอียดมากๆเบอร์พันกันเลยนะครับส่วนใหญ่ผมว่าพวกนั้นน่าจะเป็นพวก ทำอาหารนะครับแร่อาหารสัตว์เนี่ยต้องการความคมมากแต่จริงๆถ้างานไม้เนี่ยแล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านเลยแต่ถ้างานไม้ผมว่าจบที่เบอร์ประมาณเนี้ยนะครับ ก็โอเคแล้วช่างบ้านเรา240 220นี่ก็หรูแล้วครับ ครับดูแล้วก็น่าจะใช้ได้นะครับสำหรับตอนนี้ ทีนี้เขาก็จะมีครีบอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับแล้วก็ถอดมาแล้วเราก็ รับหน้าอย่างนี้ครับบางท่านเขาก็รับไปกับแนวนี้นะครับแต่สำหรับผมผมอยากจะรับดันเดินหน้านะครับแล้วยกขึ้นแล้วก็ปล่อยผมว่าการกินจะกินหน้าอย่างเดียวนะครับครีบมันก็จะไม่เกิดแล้วหนีออกมาทางนี้หมดสำหรับสูตรผมนะครับแต่ถ้าสูตร ส่วนใหญ่ก็จะรับแนวนอนกันแต่ผมจะรับนี้นะครับเดินหน้าและเฉียงๆนิดนึง เดินหน้ายกนะครับยก ก็คือไม่ต้องกินน้ำหนักลงครับ เพราะตรงนี้แค่เอาครีบออกนะครับครีบที่เกินออกมาตรงนี้ครับ เอาละครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทดสอบแบบบ้านๆดูนะครับ ก็คมนะครับโกนขนออกเลยนะครับเนี่ยฮะ เวลาเขาทดสอบบางทีก็กระดาษนะครับลองเฉือนดูอย่างเงี้ยฮะ ครับอย่างเช่นรุ่นนี้มีฝาประกับนะครับฝาประกับนี้ก็คือเขาต้องการให้เวลาชนเสี้ยนไม้เนี่ยแล้วเสี้ยนไม้เนี่ยพลิกตัวเลยคือเพิ่มมุมนะครับเพิ่มมุม สำหรับการตั้งกบไทยหรือว่ากบไม้เนี่ยครับคือถ้าเอียงก็เคาะซ้ายเคาะขวาที่ใบนะครับถ้าใบเอียงถ้าต้องการให้กินมากขึ้นก็เคาะที่ใบกบเคาะเข้ามานะครับแต่ถ้า กินเยอะมากเกินไปหรือว่าประกบมาก็เคาะท้าย ก็อย่างเงี้ยอยู่ประมาณนี้ครับซ้ายขวาหน้าหลังเคาะเข้าเคาะออกซ้ายขวาก็แต่งไปอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าใช้ได้ก็ลองกินดูนะครับครับอันนี้ไม้ประดู่นะครับเดี๋ยวลองใส่ดูครับ เนี่ยฮะแต่ถ้าอย่างเงี้ยกินเต็มก็อันนี้ผมตักตั้งก็เยอะพอสมควรนะครับแล้วแต่ท่านตั้งนะครับอย่างนี้ฮะ นี่นะครับ นี่ก็ นะครับดูเสี้ยนที่ได้เห็นไหมครับความละเอียดเห็นไหมครับจะเห็นรูเพลียรูลำเลียงน้ำเลี้ยงนะครับเห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวผมเอาตัวหกหุนมารับนะครับอันนี้ราคา170รุ่นประหยัดของเรานะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วละเอียดระดับหนึ่งเรารับที่เริ่มเป็นเบอร์400ไปเลยนะครับ ครับก็ใส่ร่องในนะครับสำหรับหน้าเล็กนะครับ มุดรับไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าถ้ารับบริเวณนี้มากหรือว่าด้านนี้เราก็กลับหินของเราสักทีหนึ่งก็ได้นะครับอย่างนี้ครับ จะได้ทั่วถึงนะครับ เนี่ยครับ หินมีการสึกนะครับกากเพชรก็มีการสึกนะครับก็จะได้สึกพร้อมๆกันทั่วถึงกันนะครับ ครับทีนี้กรณีที่ถ้าท่านไม่ใช้ตัว จิกรับก็ข้อดีก็คือว่าองศานี้แน่นอนนะครับแล้วก็บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยน้อยนะครับแต่ถ้าท่านจะรับมือนะครับก็แนะนำว่าท่านก็จับ นะครับแล้วก็บีบลงไป ใช้นิ้วของท่านกดลงไปบนหน้านะครับแล้วก็กดนะครับแล้วก็ดันไปนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ให้บิดซ้ายบิดขวาเพราะว่าเรากดน้ำหนักลงไปนะครับส่วนมุมนะครับเราก็คุมว่ามุมมือขวาเราคุมมุมนะครับ นะครับอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีบ้างไม่เป็นไรนะครับมุมอาจจะไม่เป๊ะสมมติเราก็ดันไปนะครับ อย่างนี้ฮะ นะครับดันไปนะครับ เห็นครับก็คมเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวลองเซาะดูนะครับ นะครับ เวลาเราแทงไม้เนี่ย ถ้าเราแทงไปตรงๆเนี่ย ก็จะทำให้สิ่วเนี่ยคุณภาพสิ่วเนี่ย ตัดบนเกรนไม้เนี่ยทำงานหนักนะครับแต่ถ้าเลือกได้ขอให้เลือกในการซ้อร่องให้เลือกที่เฉียงก่อนนะ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปการแนะนำการใช้งานกลุ่มหินลับแล้วก็พวก สิ่วราคาประหยัดหรือว่า hand tool กลุ่มราคาประหยัดซึ่งจำหน่ายในเว็บไซต์ของเรานะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม